สิบห้า พฤศจิกายนดีเดย์เอาจริงเอาจังแล้วนะครับสำหรับการจับปรับผู้ที่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ฝ่าฝืนกฎหมายไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ขึ้นไปบนทางเท้าที่คนใช้เดิน
ครับ อืม
แล้วก็มักจะใช้ลัดเลาะกันแบบนั้นหรือแม้ก็ขี่สวนทางสวนเลนกลับมาเนี่ยนะครับเพราะอ้างว่าระยะใกล้ๆเดี๋ยวไปส่งของเดี๋ยวทำให้รวดเร็วขึ้น
ย้อนสอนมา ครับ
แบบนี้เป็นต้นไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้มูลนิธิเมาไม่ขับเขาร่วมกับกรุงเทพมหานครและตำรวจครับร่วมกันจับปรับแบบนี้นะครับพอจับได้ปุ๊บใครคนแจ้งมีรางวัลให้ครับทางมูลนิธิเมาไม่ขับเขาตั้งรางวัลไว้สูงสุดถึง สองหมื่น บาทต่อรายเลยทีเดียวครับ เมื่อวานนี้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารงานจราจรครับหรือว่าสจรตรเนี่ยนะครับประชุมร่วมกับทางกรุงเทพมหานครและมูลนิธิเมาไม่ขับร่วมกันแก้ไขปัญหาเรื่องของมอเตอร์ไซค์ที่ขับฝ่าฝืนกฎจราจรครับ ดีเดย์ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ตำรวจเขาจะบังคับใช้กฎหมายกับรถมอเตอร์ไซค์ที่ทำผิดอย่างจริงจังแล้วนะครับ แล้วก็เปิดโอกาสให้กับประชาชนส่งคลิปไม่ว่าจะเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถเองก็ดีหรือคลิปจากโทรศัพท์มือถือที่บันทึกเหตุการณ์การที่มอเตอร์ไซค์ทำผิดกฎหมายไว้ได้เนี่ยนะครับแล้วส่งให้ตำรวจ ส่งไปยังท้องที่ที่รับผิดชอบเพื่อให้ตำรวจเขาไปจับปรับได้ ซึ่งนอกจากจากการออกใบสั่งตามปกติแล้วเนี่ยถ้ามีพฤติการหรือว่าพฤติกรรมก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนนหรือว่าประชาชนทั่วไปอันนี้จะมีการแจ้งข้อหาต่อด้วยครับแจ้งข้อหาที่ว่าคือข้อหาขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น ซึ่งข้อหานี้โทษจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับไม่เกิน สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ส่งฟ้องศาลด้วยนะครับดังนั้นไม่ใช่เสียค่าปรับแค่ห้าร้อยแค่พันหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าจะโดนโทษด้วย แล้วจากนั้นครับเมื่อส่งฟ้องศาลแล้วรถที่ทำความผิดก็จะถูกยึดไว้เป็นของกลางเพื่อใช้ในการดำเนินคดีแล้วเขาจะเดินเรื่องต่อด้วยนะครับบอกว่ารถเหล่านี้ขอให้ศาลริบเป็นสินทรัพย์สินของแผ่นดินด้วย เอาละครับตอนนี้มอเตอร์ไซค์ที่คิดว่าทำผิดกฎหมาย และในใช้สถานการณ์ช่วงโควิดที่ไม่ค่อยมีการตรวจจับกันเนี่ยต้องระมัดระวังแล้วนะครับ นายแพทย์แท้จริงสิริพานิชเลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับก็ออกมาสำทับเลยเรื่องนี้บอกว่าใช่แล้วครับแบบนี้แหละเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมีเงินรางวัลนำจับรถมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ผิดกฎหมาย ทางมูลนิธิเขาตั้งไว้เดือนละสิบรางวัลครับรวมมูลค่าเนี่ยห้าหมื่นบาทรางวัลสูงสุดอยู่ที่ สองหมื่น บาทครับคุณผู้ชมครับ เขาบอกการตั้งรางวัลขึ้นมาก็เพื่อให้ประชาชนทุกคนร่วมกันเป็นหูเป็นตาช่วยกันรักษากฎจราจรเพื่อลดสถิติการเกิดอุบัติเหตุและความสูญเสีย เพราะว่าอุบัติเหตุส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเกิดมาจากผู้ที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ถึงร้อยละแปดสิบแล้วก็มีสถิติผู้เสียชีวิตตั้งแต่มกราคมจนกระทั่งถึงปัจจุบันเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับยังไม่จบเดือนดีนะครับเพิ่งแค่สิบวันแรกเท่านั้นเองรวมแล้ว หนึ่งหมื่ เก้าร้อยยี่สิบหก คนนี่คืออุบัติเหตุจากมอเตอร์ไซค์แล้วทำให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับ
เป็นหูเป็นตาให้ตำรวจในพฤติกรรมที่ไม่ดีทั้งหลายที่ท่านเห็นเนี่ยว่าท่านไม่ต้องไปทะเลาะเขาครับท่านมีกล้องท่านถ่ายนะครับท่านมีกล้องหน้ารถถ่ายกลับไปบ้านก็ค่อยถอดมาแล้วส่งมาตามที่ท่านรองบอกเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ แล้วนะครับทางมูลที่เมาไม่ขับเนี่ยนะครับเราจะให้รางวัลเลยครับทุกเดือน นะครับเดือนหนึ่งเนี่ยสิบรางวัลในเบื้องต้นก่อนนะครับที่เราทดลองตอนนี้ รางวัลที่หนึ่งนะครับของทุกๆเดือนรางวัลสองหมื่นบาท
เนี่ยครับสูงสุด สองหมื่น บาทนะครับทางมูลนิธิเมาไม่ขับเขาร่วมรณรงค์เรื่องของการขับขี่ให้ถูกกฎหมายครับ ส่วนทางรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครสกลธีภัททิยกุลนะครับก็ออกมาเปิดเผยว่าผลการกวดขันการฝ่าฝืนขับขี่รถมอเตอร์ไซค์บนทางเท้าอย่างเข้มงวดตั้งแต่มกราคมขออภัยกรกฎาคมปีหกหนึ่งถึงปัจจุบันครับจับได้จำนวน สี่หมื่น รายด้วยกัน เป็นเงินเข้าราชการไปถึง สี่สิบสี่ ล้านบาทครับและส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการจับกุมซึ่งหน้าโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยแหละครับ ส่วนที่ให้ประชาชนแจ้งเบาะแสเข้ามามีคนแจ้งเบาะแสเข้ามาทั้งสิ้น หนึ่งแสนหกหมื่น รายด้วยกันปรับไปแล้ว เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เรื่อง ในกรณีที่ไม่สามารถตามตัวได้อันนี้เดี๋ยวเขาก็ส่งดำเนินคดีกับพนักงานสอบสวน สามหมื่นแปดพัน เรื่องนะครับ ส่วนเงินค่าปรับทั้งสิ้นที่มีผู้แจ้งเบาะแสเข้ามาทางกทมเขาปรับไปแล้วเนี่ยแล้วก็จ่ายให้กับผู้แจ้งเข้ามาไปแล้ว สองล้านหกแสน บาทด้วยกัน มีกฎหมายเรื่องนี้ออกมาตั้งแต่ช่วงปีหกหนึ่งแล้วนะครับซึ่งก็เก็บสถิติมาเรื่อยมาและผู้แจ้งเนี่ยได้รับเงินค่าแจ้งจริงๆด้วย
ค่ะ ค่ะ
จากการจับปรับผู้ที่ทำผิดกฎหมายนะครับ
อืมก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะคะ